กบสบายดีและสวัสด,ดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบอร์สุขสุขคน,นเนาะืันนี้มาอยู่กับเบ้าลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเป็นยังยได่นเนาะพี่น้องเนาะก็คือส่วนนี้เบ้าลุยกัได้าหายไปหลายมือหลาย,ลายวานันเติมทุกคนเกือบจะเข้าส่งอาทิตย์แล้วทุกคนที่มาลุยบูไดมานั่งอัดคลิปให้แม่พี่น้องในเบิ้งในโซนเนาะเป็นยังไงกันคิดฮอดนเบ้าลุยอยู่เบอเนาะพี่น้องเนาะเบ้าลุยกัคิดฮอดนที่พี่นาเอฟซีแห้งทุกคนแต่ว่า บได้มีเวลาโซนนี้โอ้เวียกยุง่งว่าจะเป็นเวียกเงานเวียกสารแล้วก็เวียกหัวเวียกส่วนเนาะ่วงนี้กัโอ้ยุ่งแหงบรได้มีเวลามานั่งอันลิปให้พี่น้องในเบื้องในสมเนาะเป็นยงไรกับหักแพงบอลลุยขึ้ก้าวเด้อเนาะพี่น้องสลหรับเรื่องราวดีๆในี่ยเมือเนาะบอลลุยจะพาพี่น้องไปฟังเรื่องราวดีๆของคนลาวเรือว่าแหงงานลาวที่เพื่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยอย่างไรเนาะที่เพื่อนได้ออกมาเปิดใจเล่าถึงชีวิตก้อนที่เพื่อนจะ เข้าไปเรียยุ่ฝั่งไทยและการเพื่อนเดินทางเข้าไปประเทศไทยได้แนวใดทุกคนบ้าลุยเองคิดว่าน้องต้องเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่ว่าสู้อดทนอย่างแน่นอนเนาะกาจะผ่านพาอุปสรรคมาฮอดทุกวันนี้ทุกคนเดี๋ยวจะไปฟังเรื่องราวชีวิตของน้องสาวหรือว่าสาวลาวที่เพื่อนได้ไปเรียนง,งานอยู่ในฝั่งไทยสำหรับเรื่องราวดีๆนี้บ้าลุยกะได้นำเอามาจากช่อง y ย u ทูบบาวโบโซลาเสียเนลาวทุกคนที่เพื่อนได้ไปสัมภาษณ์สาวลาวคนดังกล่าวเนาะว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยว จะไปหาฟังเรื่องราวนี้พร้อมๆกันเลยเนาะเอาทุกคนเพื่อเป็นการสร้างเสียเวลาเอาไปหาฟังเมืองว่าจะเป็นอะไรเราจะมารวมกันลังสรรที่ฮับโซกมีเดินเท่ยไปเนาะท่านนี้คน้องก็ดีมากๆเลยอ่ะคือแบบอยากสร้างความฝันแบบยึก้างอยากมีพ่อเมีได้ที่เองมากๆเนี่สิ่งไม่เป็นอมไม่หายกันไทยใช่ไหมตรงนั้นอ่ะก็คือแบบเก็บเงินซื้อรถไถ ตอนนี้ซื้อได้แล้วบอได้แล้วโอ้ตะเมื่อตัวเองเนี่ยเอ้ได้รถไทยแล้วพ่อแม่พ่อแม่จะขายงัวตัวน,น่ะพ่อแม่ขายงัูหนูท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของน้องนะพ่อแม่ขายวัวเพื่ออยากให้ลูกมาทํางานต่อยอดที่เมืองไทยหวังว่าลูกจะได้เงินให้พ่อแม่คืออย่างลูกคนอื่นๆไดๆ้ตอนนั้นหนูได้เงินเดือนประมาณสองพันของประเทศไทยสองพันบาทของไทยอยากมาประเทศไทยแหงใช่ไหมแล้วก็โทรหาเอยเต่งไว้ว่าเออ พอมีงานไหมพอมีงานบออยากไปเหตุงานที่ประเทศไทยอย่างประมาณเนี้ยน้องนุ่นเป็นทังไหนเมืองไทยงามบออลังการวาน้องงามงามงามหลายเอองามหลายวันนี้ไอ้เขาเรียกถ่ายวิดีโอเด้อลงยูทูบเรื่องราวของน้องสบายน้องนุ่น สบายดีน้องนุ่นสาวล่าสบายดีเอฟซีทุกท่านสวัสดีครับนะครับมัอนี้กับบ่าวโบโซรเสียงแลาวอยู่ทีลานจอดห่อเดี่เป็นน้องเยดานหลังจะเป็นบึงน้ำเป็นตึกบเทียรังการคือจังยูยุโรปเลยได้เคยในโทรทัศน์เคยในทีวีน้องนุ่นเนี่เป็นสาวเล่าเนี่ยปน้องเป็นสาวล่านะฮะน้องนุ่นยูแข่งในของเล่ายูแข่งสวรรค์เขตเมืองอาเซียนเมืองอาเซีอนพรอนอื่นอ่าจใส่ตัวในน้ำสื่อเสียงแหลกอายุทอาใด้ยูแข่งในยยูเมืองในของเล่าเอาให้ในน้ำ เอฟซีเ <FC, S 2> ฟินหูแน่สวัยดีซื้อนุ่นเด้ออายุสิบแปดปียุ่แข่งสวรรค์เขตเมืองอาชพรสบัยดีสบัยดีอ๋อยู่แข่งสวรรค์เขตอายุสิบแปดน้องนุน่นอาสิถามหนึ่งล่าของน้องเนาะสิถามหนึ่งล่าของน้นนนองนุ่นว่าน้องนุ่นอยู่เล่าน้องนุ่นเลียนจบอีหยังน้องนุ่นเฮ็ดงานอีหยังและการน้องนุ่นเลียนจบแล้ว เป็นอย่างคืออยากไม่เงานอยู่เมืองไทยแล้วพายชักชวนพายในน้นำเด็กให้เล่าเรื่องเล่าของการเหงานอยู่เมืองไทยให้เอฟซีฮูน้องนุ่นเนาะเพื่อเป็นแนวทางสําหรับน้อง,องที่อยากเมตเงานอยู่เมืองไทยเนาะ,นะก็อื่นมดอาจจะให้น้องเล่านะว่าน้องเฮียนจบอีย่างแล้วก็น้องเฮียนต่ตหรือว่าน้องออกจากมองเหงานจังไหนก็เล่าให้เอฟซีฟังเดอ้อดยก็คือน้องเฮียนจบโมสม .3 แสม่นแล้วก็ เห้โจมาสามแล้วก็ไปอ่องเฮียน <ừ. S 1> ก็คือแบบตอนนั้นก็คือแบบมีความคิดว่าแบบอยากหาเงินให้พ่อแม่อย่างประมาณเนี้ย <ừ. S 1> แล้วก็อยากให้น้องเฮียนโตอ่าก็คือแบบถ้าหนูจะเฮียนโตใช่ไหมก็ไม่มีโบมีเงินเฮียนอ่ะก็เลยแบบอยากให้น้องเฮียนโตก็เลยเสียสละอ่องให้น้องเฮียนประมาณเนี้ยบบก็เลยโดยเพื่อมาหาเงินแล้วก็ทีแรกตอนแรกๆไปก็ไปไป,ไปเฮ็ดงานอยู่เวียงจันทร์ เรกไดไปให้งานยะูเวียงจัน์แล้วให้งานยูเวงจัน์ได้ประมาณเดือนหนึ่งก็คือแบบยากไปเห็นหูว่าโอกาสเฮ็ดงานมันเป็นจังไดอย่างวันเนี่ยก็เลยไปเฮ็ดงานบานน้องเบิ้งไปเฮ็ดงานบานอะไรแบบนี้ไปเฮ็ดงานบานแล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็อ้อแล้วก็แล้วก็โทรหาพี่เตงว่าเม้นโอจังเวียงเดี๋กว่อนะน้องหลังจากที่น้องเลียนยจบแล้วเรื่องบทเรียนต่อแล้วน้อง ไปงานอยู่เมืองหลวงของเล่า,ลาคือไปงานที่เวียงจันทร์<ด>ให้งานอะไรเจ็ดเดือนเหตุงานใดเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งโดย,โดยแล้วก็อยากออกเป็นอ<ด>ยังคือก<ด>็อยากออกก็ตอนนั้นใช่ไหมอ๋อไล่แบบความจริงไม่ไดเงินนะแต่ว่าแบบ,แบ,บ,บรายได้บุพเพศัอะ่ะบ<ด>ุพเพศัแม่โดยก็คือแบบรายได้ตอนนั้นหนูได้เงินเดือนประมาณสองพันของประเทศไทยบาทของประเทศไทยแม่ก็เลยคิดว่าอยากมีรายๆที่ร้ายกลัวก็เลยคิดฮอดก็เลยคิดถึงเลย แต่งพี่แตง่งพี่แตง่งพี่แตง่งอายุ่งใสพี่แตง่งตอนนั้นพี่แต่งอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพอยู่เมืองไทยโดยแม่ไอ้ยังโดนใจอยากให้ไม่งานอยู่เมืองไทยก็คือมันแบบถ้าก็คือแบบยังมาอยู่ประเทศอยากมาเบิ่งประเทศไทยเนี่ยแล้วก็ยังมาหาเงินแบบมาคิดว่ามันอาจจะได้ได้หลายกว่าแล้วก็จะมันจะเป็นทางออกที่ดีกว่าอย่างประมาณเนี้ยให่ไหเราว่าตอนนั้นมีโนกคิดจะกม่งานอยู่เมืองไทยก็เลยโตรวาพี่แต่พี่แต่ง พี่แตงเ, <lawsuit. S 2> เอาให้เล่าเรื่องเล่าตอนที่โทรหาว่าเป็นยังไงตัวหาพี่แตงนะตนเล็กใช่ไหมตนเล็กหนูก็อยากอยากมาประเทศไทยแฮงใช่ไหมแล้วก็โทรหาเลยแต่งไว้ว่าเออพอมีงานไหมพอมีงานบ่อยากไปเหตุงานที่ประเทศไทยอย่างประมาณเนี้ยแล้วพี่แตงว่ายังไงพี่แตงก็บอกว่าตัวตัวเคยมีประสบการณ์เหตุงานมาไหมเขเลยบอเคยแบบไปเคยไปลงเหตุงานบ้านมาอย่างนั้น ก็เลยอ๋อดีมากเลย,เด,ยเ,เดี๋ยวเฮ็ดบัตรก่อนเดี๋ยวเอ้ยสิหางานไฮสวยหางานไฮนอย่างว่าเนี่ยหลังจากโทรหาพี่แจงแล้วพี่แตงว่ามีงานเล่เลเลยบอลหรือว่าให้ถาก่อนตอนนั้นก็ยังไม่มีพี่แจงก็บอกว่าทําบัตรให้เสร็จแล้วค่อยหางานจักมือทีพี่แจงหางานไ้ได้ก็ตอนนั้นตอนนั้นใช่ไหมหนูเฮ็ดบัตรแล้วเฮ็ดบัตรได้ประมาณ เดือนกว่าแล้วก็เลยโทรหาไอ้เต็งเราว่าเฮาได้บัตรแล้วนะก็เลยพี่เต็งก็เลยโอเคเดี๋ยวเอ้ยหางานให้ลองหางานให้ยอย่างประมาณเนี้ยจะได้งานบ่ได้แรกๆก็เอางานบ้านก่อนเนาะเอางานบ้านก่อนโดยหนูก็แม่นโดยอยากเฮ็ดงานบ้านก่อนอย่างประมาณเนี้ยหลังจากที่พี่เต็งตอบตกลงว่ามีงานแล้วน้องตัดสินใจมาเลยบ่หรือว่าจังได๋อ่าตอนนั้นใช่ไหมตอนได้บัสแล้วเนาะก็เลย ตัดสินใจมาเลยแบบก็คืออยากมาแห้งอ่ะตนนัวนะแบบคือไฟมันมีไฟ,ไฟอ่ะ<ฟ>อยากมาแห้งก็เลยแบบถามพี่แต๋งว่าได้งานยังอยา่างประมาณเนี้ยพี่แต๋งก็อ๋อพอมีงานอยู่อ่ะตัวจะมากไหมให้งานบ้านอยา่างประมาณนี้พี่แต๋งก็ช่วยหางานให้แล้วก็เลยตัดสินใจมาตัดสินใจมาตอนที่น้องมาเนี่ยน้นองเฮดบัตรนี่ก็่าวว่าการเฮดบัอยู่บ้าันเท่าราคากับแพงเนาะน้ะนองเฮดบัรเถื่ ออน้องเฮ็ดบัตรเหรอสามปัญหาสามัหาน้องเอาเองินมาใส่ในการเฮ็ดบัตรณตอนนั้นก็คือพ่อแม่พ่อแม่น่าจะขายงัวตอนน่นะพ่อแม่ขายงวหน่วยท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของน้องนะพ่อแม่ขายวัวเพื่ออยากให้ลูกมาทํางานต่อยอดที่เมืองไทยหวังว่าลูกจะได้เงินให้พ่อแม่คืออย่างลูกคนอื่นๆที่เป็นประสบผลสําเร็จขายงัวเฮ็ดบัตร ก็นนก็เดินทางเลยบะประทองหายได้ป่ตทองหายได้เราเร่องล่าของตัวเองเลยซึ่งน้ำตาไหลนอนก็นได้ <c oughs> ก็อายกับขอโทษเรียที่ถามนะเพือ่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงลูกหลังจากที่ขายง่วเห็ดปัดเงินเหลือบ่ตอนนั้นเราก็เหลือแมเงินเหลือลเราเฮ็ดจังไหนใส่ในการเดินทางหรือยังไงก็คือเหลือประมาณนี่เตี๋วก็คือแบบต้องไปยืมเงินปูอีกอะยืมเงินปูอีกแต่ก็เดินทางเลยบะ แด้ว่าหยิบเงินปู๊กว่ามันหมื่นหนึ่งแล้วก็เดินทางแบบปู๊กม<า>่นตอนนั้นปูก่จากจะง่า้ปูก่กแบบสวยหรือยังไงบ้าเนี่ยก็เอาเงินเงินใส่กระเป๋าไว้เพื่อเดินทางเค็ิไว้ใช้จ่ายเดินทางทา้งสองทังงหนก็คือมาทางมุกดาหารมุกดาหารคือกล่ามาก็ตอนนั้นมันแบบ อันยากมากแห้งอ่ะแบบคือแบบดยแบบแต่ความจริงกับว่าอยากเขตงานเนอะก็คือแบบถ้าห้ามบวหากวุ้ยเสียหาก็เลยแบบเอ้ยถ้าตัดสินใจไปประมาณเนี้เดิืทางมาจากมุกเดหารผ่านสะพานมิรภาพไทยไทยเล่าเนาะดยขามด้านนั้นฟังไทยตัวคือก่ามาก<อ>ตัวน,นั้นบุชมาเป็นยังแบบคือแบบยากมาไผ่ห้ามก็ฟังตี่นั้นพ่อเม่ก็แบบ<อ>ห้ามใช่ไหมเออแบบคนเดียวแบบเราบว่ก็เป็นยังเอียงประมาณนี้ คนเดียวไม่อยากให้มาอย่างวันเป็นห่วงโดยเมนเป็นคนหามหนโดยเดี๋ยวฟังบ่บ่ฟังแบบตอนนั้นแบบเฮาเอาตัวรดได้อยู่เฮาสิถามเอวยเตงอย่างอันอย่างประมาณเนี้ยมาผู้เดียวค่ะมาถึงฟังไทยแล้วน้องไปใส่ตอถึงมุกดาหารแล้วเออมาถึงมุกดาหารแล้วก็ขี่รถอิ่งอ๋อแล้วก็ขึ้นรถใช่ไหมแล้วก็มาที่หมอชิดแบบมาหาทานเน่้ยโดยเมนหอหมอชิดโดยหอดหมอชิดจักมุ่ง โอ้โหมอชิดตอนนั้นใช่ไหมประมาณหูซึ่อว่าหดประมาณเกีาทุ่มวะสามทุ่มสามทุ่มกลางคืนพี่หนุ่มก็หอยมอชิดหอยมอชิดเดีดีใจบอดีใจแหงแบบหูซื่อว่าโอ้ไปครแบบั้งเรลกแบบมาเลยงงยังงงงงอยู่ว่าแบบเออตรงโล่ตรงพี่แตงตรงไหนพี่แตงก็เลยแบบให้โล่ที่หมอดชิดนั่นแหละก็เลยแบบไ่อแบบยากไปหาพี่แตงด้วยตัวเองอ่ะย่านบอยานตอนนักยานอยู่แต่ว่ามาก็ไม่กลยาไปย่างอ่ะ เข้าแค่มากแล้วก็ถามคนอย่างวันนี้ก็เลยแบบเออก็เลยหงุดหิดแล้วก็พี่เตงก็มารับท่านผู้ชมครับผู้ยิ่งเนาะต,นนตัวเล็กๆตัวเล็กๆนะสูงนะสูงอยากมีความฝันนะฮะสละให้น้องเรียนเดินทางมาจากฟังเล่าโดยตัวเองเนี่ยวุ่นาเสือสําหรับตัวบาบูเองยงโอกาสได้มากผู้เดียวแต่ว่าน้องมีความกล้าเพื่อความฝันนะเพราะว่าพ่อแมอ่่ทั้งบ้านกระถ่าดิขายมั่วเฮดบัส <c oughs> อ,ออกมาก็บซึ่งพี่น้องเรื่องร่า,าห้องน้องสาวหลังจากที่พ่อพี่แต่งแล้วพี่แต่งผ้าไปใส่เห็ดงาเล่ยบอลหรือยังไงน้องโอ้พี่แต่งผ้าไปไปแจมวันที่เจ้วันที่พี่แต่งทํางานบ้านไปอาศัยอยู่กับเจ้านายพี่แตง่งชักมือประมาณคืนหนึ่งแล้วก็คืนที่สองค,คืนหนึ่งแล้วก็ตื่นมาคืนที่สองก็ไปไปหัดไปไปส่งที่ทํางาน บอกงานเลยงานแรกคืองานอีหยังงานแรกคืองานบ้าน้าหนาใจดีบอใจดีแบบใจดีเฮงคนไทยใจดีบอคนไทยใจดีแบบช่วยเหลืออย่างประมาณเนี้ยเขาก็เห็นใจเ็งานใดบองานนักบองานบนักบนักเลยก็แบบก็พอเฮตุไดอย่างประมาณเนี้ยเราทำงานแหลกงานแหลกได้จักเดือนงานแรกเราได เก้าเดือนจะเข้าสิบเดือน <10. S 1> ก็เลยแม่ <10. S 1> ก็เลยมาใหญ่างานสิบเดือนกับปีเนาะดดดเดือนแรกที่น้องปเป็งุงานเสื้อวางเงินเดือนต้องออกดเดือนแรกที่น้องได้รับเงินเดือนในมือน้องนะรับเงินจากเจ้านายน้องดีใจบอดีใจหลายแบบเห็นเงินได้แบบได้เงินบาทใช่ไหมแบบเ่าเคยได้หมื่นหนึ่งแบบ่าเห็นแล้วดีใจเห็น แล้วเงินเดือนแรกของน้องน้องเอาไปใส่ใส่หมีปูคือฝากไปทั้งบา้านแม่โดยฝากไปใส่หมีให้ปูก่อนห<อ>ลัลงจากเฉลยมเงินปูมากโดยแม่หมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทโดยอ้โหพี่น้องเอ้ยนะหลังจากเฉลยเงินแ,แล้วก็โอนเงินให้ปูเลยตอนนี้ยังเมืองไทยจักปีแล้วเมืองไทยอยู่เมืองไทยได้ปีกวา่าปีกวา่าแสดงว่าพมากไปโดนโดยมาบไดนป่ะได้ตอนนี้ยังแค่ยังมองแรกบะ บบย้ายงานเล้วย้ายไปใส่ย้ายมาที่สามย่านเป็นยังคือต้องย้ายจำไน้พอ้นบอดีบออ่าตอนนั้นใช่ไหมตอนนั้นโบแมนว่าเพิ่มบอดีแบบเพิ่มดีมากๆากเลยแหละแต่ว่าเหงาแบบเหงาใส่หูซึ่งเหงาแบบอยางย็นหูซิ่งไม่ไหมอย่างประมาณเนี้ยก็เลยแบบย้ายงานตอนนั้นแบบยุ่งานบ่ายก็บอดีอ่องไปใส่อย่างประมาณเนี้ยมีวันยุดแค่สองวันก็เลยแบบอยากหางานที่แบบมีวันยุดสี่วันแล้วก็ นี่มันไปนั่นไปนี้อย่างประมาณเนี้ยนี่เราทำมาชมนะครับบาโบสนับสนุนให้มาถูกต้องตามกฎหมายเมื่อข้ามาถูกตรงตามกฎหมายแล้วเขาสามารถใหญ่งานหรือว,ว่าเลือกงานที่เขาจะค็ดใดนอพไปนอกเนาะกลเป็อนอกกนิสระเอรีหลังจากที่ใหญ่งานแล้วงานที่ใหญ่ไมใ่ในถื่อใจบะก็ถื่อใจอยู่แสดงว่างานที่ใหญ่ยังเห็นปัจจุบันอยู่เป็นบะโ,<ด>โอในเห็นปัจจุบันอยู่<ด>ยแต่เรียนรู้ยังในจากเมืองไทยที่นนะได้เห็นนะก็ได้เฮีนหัว การเข้าหาคนอื่นแล้วก็เห็นมืองไทยแบบมันจเจริญแล้วก็ได้เห็นนิสัยของคนไทยเแบบขาเป็นคนใจดีแบบมักช่วยเหลือคนอย่างประมาณเนี้ยแล้วก็เห็นกฎระเบียบของมองไทยแบบเป็นระเบียบดีอย่างประมาณนี้นแล้วก็มองไทยพัฒนาไปตลอดอย่างประมาณเนี้ยเสื่อเลยว่านะ้องทาน้องนุ่นนะเวียนต่อนะอาจจะเป็นการสินมดเงินอนนะมดเงินและก็ พอ่อเมกอาจจะลําบากน้องเขาก็ตัดสินใจในการเดินทางไม่เห็นงานเนาะเดินทางมาคนเดียวถามบ่้โหยังกระถามนี่แหละคือแนวทางที่อยากเรียนรู้พี่น้องเอเ๋ยนะประเทศไทยมีจุดดีจุดบอดีเนาะเฮาเพียนหูเอาสิ่งที่ดีนะฮะหักกันแพ่งกันแนาะนำเสนอในสิ่งดีในสิ่งที่บอดีเฮาบางคนนำเสนอน้องนูน้นทางโน้นมีความหวังต่างใจว,ว่าอยากอยากได้อีกอย่างในการเห็นเมืองไทยเอาเรยวกว่าน,นะเอาเขาทำายังไง น้องนุ่นได้เงินฝากเงินไปบ้านให้พ่อถามห้พ่อให้พูดแล้วแล้วฝากเงินเพนย์ยังอีกบ่ก็คือฝากเงินก็ตอนนั้นก็ฝากเงินให้พ่อแม่ใส่น้ำแล้วก็เก็บไว้น้ำเก็บไว้ซื้อตอนนั้นยังบ่มีรถไถใช่ไหมตอนนั้นอะ่ะก็คือแบบเก็บเงินซื้อรถไถตอนนี้ซื้อได้แล้วบ่ได้แล้วโอ้ตอนเมื่อตัวเองเนี้ยเอ๊ได้รถไถแล้วเก่งเก่งเก่งโอ้โหเก่งอย่างนี้เนาะเก่งอย่างนี้เก็บเงินซื้อรถไถพี่น้องเลยรถไถนะบ่แม่นราคาถึกๆเกดิ อ่าเองยังยังบ่ทันได้เกือบเจ็ดหมื่นเกือบเจ็ดหมื่นโอ้โหตั้งใจเก็บเงินอย่างเดียวเนาะน้องเนาะบอหยุ่งเกลียกับซิงบบดีเตียงตัวกับบนแต่งตัวเด้เพิ่งแต่งตัวกับทรงขาดนี้นี่ทรงขาดนี้นี่โอ้ยทรงขาดหมุนหมุนเนหมุนเนี่ยหมุนตัวหมุนตัวโอ้อันนี้ทรงขาดหมดคือห่วงกระเป๋าแต่เนาะแต่รถไฟแล้วเป้าหมายอย่างไรอีกอย่างเป้าหมายก็คือ อยากได้บ้านอยากได้บ้านยแบบอยากสร้างบ้านให้พ่อแม่เพราะว่าแบบบ้านตัวนี้ก็พ่อยูได้ยูแต่ว่าแบบมันก็ยังให้พ่อแม่ไม่นะอยากสร้างบ้านให้พ่อแม่ว่าคิดอยากจะหาแฟนมาหาเงินซอยบอเรื่องเลยตอนนั้นเราเขาคิดก็คิดนะแต่ว่าแบบโบอยากให้ให้แบบให้คนอื่นมาลําบาก้ำเฮาอ่ะแบบอยากหาอีกใจเด็ดเดียวเนาะอายุเพียงสิบปดปีพี่น้องเอ๋เนี่ยน้องนุ่นตัวเล็กๆนะ ก็คือถ้าแบบถ้าเขาอ,อยากเข้ามาในชีวิตเฮาใช่ไหมแต่ถ้าเขาอ,อยากช่วยก็ถ้าเขาเตรียมใจก็ก็ได้ก็ก็ยินดีแต่ว่าแบบจะจะให้บอกว่าเออแบบหาช่วยหน่อยหน้าอะไรแบบนี้แม่ยังให้เขาลำบากนะพ,พ่อแม่ไปกระว,งวงังน้ำเฮาบ่วังเงินวังยังไ่วังลายแบบเขาคาดวังน้ำแบบเข,ขบาตั้งข้อหวังไว้น้ำลายมีไอ้หนอนจากคนมีน้องคนหนึ่งตัวเองเป็นคนผู้ใหญ่ยพ่อแม่ห่วงอยู่บะ ห่วงก็ห่วงก็บ่ห่วงบ่ห่วงไหนแบบตามใจลูกอย่างว่าเนี่ยก็ว่าห่วงไว้ก็ห่วงอยู่แต่ว่าแบบถ้าอะไรมันที่ห้ามไม่ได้ก็ตามใจลูกว่าเนี่ยแล้วมาอยู่นี่เวลาเหงาเวลาเมื่อยแต่ยังเป็นกําลังใจในการเตุงานสู่งานก็คิดถึงพ่อแม่คิดถึงพ่อครับแม่เคยนอนนอไหายยวะเคยเป็นยังคือหายกินอะผู้บบาบ่ คุณนขอตาไม่ใช่พ่แม่แบบคิดถึงแบบคิดถึงพ่อแม่อย่างอย่างแบบเนี้ยก็แบบอยากให้แบบให้จงังไหนจังสิแบบอยากให้พ่อแม่สบายเยี่ยมวันนี้ยเคยโทรหาพ่อแม่ดูจะู่บ้ามือหนึ่งโทรจักเตื่กอก็ <c oughs> มือหนึ่งเหรอประมาณอาทิตย์หนึ่งโทรครั้งหนึ่งอ่ะน้องโทรไปหรือเพิ่นโทรมาโทรไปบางทีก็เพิ่นโทรมา เวลาพอทรกมาคขแหลกที่พอถามขึ้นเป็นอย่างสบายดีบอสบายดีบอคือหวงลูกเปนบอพันเคยถามอย่าว่าฮัลโหลนุ่นโอ้เงินไม่พอแน่พันเคยถามว่าขัแหลกดีจังไดบอเคยถามขำ้แหลกใช่านุ่นลูกหลาสบายดีบอสู่งันไหวบอบังสีบอสบอถ่ายเป็นกำลังใจเด้อโอ้โหบ่ไปกันน้ำตาไหลพี่น้องเอย๋ยตั้งแต่ที่พอละลายคนมาก น้องนุ่นนี่คือแบบสื่อถึงถึงความลึกในใจน้องความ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 บริสุทธิ์ี่น้องได้ไดเผยออกมาจากปากแล้วก็จินตนาการที่น้องในหูแล้วก็เมืองไทยเป็นเมืองที่แบบว่าเป็นเมืองใหญ่สาหรับงานลาวของเฮานาะบางคนก็มีฝันแก็บางคนก็อาจจะบ่ได้ยตามฝันแต่บางคนอาจจะบ่เคยมาอาจจะยากในการหลอกลวงในการสิ่งในลายต่างๆที่เคยใน้เท่าทัดที่เคยเห็นในทีวีมื้อนี้อายกับรสัมผัสน้อง ก็ถือว่าเป็นแรงใจของอ่ายอย่างหนึ่งเนี่ยหวังว่าหลายๆคนคือสีมีกําลังใจในการสูงงานน้องนุ่นยังมีอีกหลายๆคลิปที่อ,าย,อยากจะแต้สัมผัสน้องต่อไปมือหน้าอาจจะสัมผัสเดอ้ออีกมือหนึ่งมือน,นี้น้องนุ่นมีอีหยังอยากจะฝากนา้นอนงๆถ่าน้องๆอยาไม่งานในเมืองไทยมีคำในน้ำอีหยังเน่ให้น้องน,น,นุ่นฝากในนํำเน่โดยก็คือถ้ายัางไมาท้งานในเมืองไทยใช่ไหมก็คือแบบ มันโมยยากอ่ะก็คือแบบเขาตัดสินใจอยากมาเท่ตอนนั้นก็ตาอยากมาจริงๆอ่ะมันก็คือเฮ็ดบัสตามกฎถืกต้องตามากฎหมายอ่ะถือต้องตามกฎหมายด้วยแล้วก็เดินทางมามาคนเดียวมันก็บญญมยยากดอกก็แค่ถามถามถามก็เจ้าว่าว่าเออเขามาคนเดียวไปจังไดอย่างาันนีเขาเจ้ากระชิบอกอ่ะโอเคโอเคสมมติว่าอยู่บ้านนี่ฮักไพที่สุด พ่อกับแม่ตอนนี้ถ้าพ่อกับแม่เพิ่นเบิ่งอยู่ตอนนี้นะน้องอยากซื้ออีกอย่างอยากฝากความในใจอีหอย่างและข้ามที่น้องบ่เคยบอก็พ่อแม่น้องอยากเบ้าตอนนี้น้องสีเว้าอีกอย่างขอทาใจก่อนก็คือยังให้เยี่ก็คือว่ายังให้อยากฝากพ่อแม่ว่า เ <c oughs> ด็กคนนี้ดูคนนี้โดยอ <c oughs> ยากสร้างความฝันแบบอยากสากรยย้า <c oughs> งอยากให้พ่อแม่ได้ที่ยิ่งกม่าแม่นี่สซึ้งได้ไปนองไม่ให้กันความฝันอย่างไรบ,บ้านเนาะฮะความฝันนองอย่างไรบ,บ้านอ <c oughs> ยากพยายามแบบ<ม>พัฒนาตัวเองขึ้นนะแบบอยากอยากให้พ่อแม่ได้เหมือนคนอื่น ยังไงพอแม่พิดหวังบอยังบปน,นเคยรักษาค้อมดีไปเลยน้องเด้อกตัญยูจะเป็นบุญนํำคุ้มครองเห่าในการเหตุเบียงงานในการเดินทางให้เหามีความเจริญกระตันยูเป็นเกาะกำแพงคุ้มกันเหาในการเห็ดเดุเรื่องดีๆสำหรับวันนี้อายขอบใจน้องหลายๆน้องเน้อพอเอ้ยแม่เอ้ยลูกสาวคนนี้ตั้งใจหางเงิน เสีดบาดเนี่พ่อก <sk ับแม่เด um, ้อขอความหวังให้พ่อกับแม่ขอพระคุ้มครองของพ่อกับแม่โดนบันดาลให้น้องมีกําลังใจในการเฮ็ดงานสําหรับมื้อนี้บ่าวบูเองสิขอเนี่ยลาทำช่วงไปแล้วก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกําลังใจทางช่องให้น้องนุ่นน้ำในเด้อยูท YouTube บ่โดยตอนนี้กําลังหากระสังช่อง YouTube เป็นยังไงคือด YouTube แม่อยัด ให้ทุกคนหัวเมืองไทยเป็นอย่างนี้นะแบบมันจเจริญมากเลยนะอย่างประมาณนี้ยยังให้พ่อแม่ที่เห็นคลิปที่ประเทศไทยทาได้เทศน,น,น,นั้นเทุนี้เอียงประมาเนี่ยใอ้เขาขอขอนไเน่ยพอเขาอยากได้โอ้ยอบุญนี้เพียงไว้ก่อนนอ้องคนดีหลายเนาะ <c oughs> ไปติดตามน้องนุ่นทั้งช่องน้องนุง่นสาวลาว <c oughs> สาวลาวถึง <ai> จะช่อง youtube ใหม่เพื่อ <oughs> สั่งสั่งเนื้อหาและก็ความเจริญของเมืองไทย เนาะไปเลยเด้อพี่น้องเด้อเสี่ยงร้ายมือนี่ยังมีเรื่องเล่าเอีกมากมายสร้าหน่อยคนนี้สู่ชีวิตอีดีนะท่านผู้ชมนะาสำหรับคลิปนี้บาบูซีราไปแล้วพี่น้องเอ๋ยสบายดีสวัสดีครับน้องนุ่นสบายดีน้องสบายดีโอ้ยเอาเอาทานผู้ชมกับน้ำตาไหลนะเบิ่งท่านผู้ชมน้ำตาไหลเอ้าน้ำตาไหลแห้งทางผู้ชมนี่น้ำใจไหลแห้งจ้ะทุกคนคือแบบเออดีใจแล้วก็ปลื้มใจเอออที่เนี้ยเออแทนแทนเนี่คืน้องก็ดีมากๆเลยอ่ะคือแบบ ตอนตอนตอนที่แบบมาแรกๆอ่ะคือหนูแบบเออหนูก็เป็นคนที่แบบหางานไดะแล้วก็บอกน้องทุกอย่างว่าเฮ้ยเป็นแบบน้องต้องไปยังแบบมีน้นะแล้วก็เก็บเงินให้น้องด้วยแล้วหนูแบบเออเห็นในความตั้งใจของน้องมากๆเลยว่าเฮ้ยแบบสุดยอดมากเลยคือเ <c oughs> งินเดือนแบบน้องอ่ะแบบ มีแค่แบบนิดเดียวเองอะแต่ว่าน้องใช้ภายในเดือนนึงอะ mm. ก็แค่แบบสองสอเองอะ mm. ซึ่งแบบมีอย่างในบ้านน้องก็กินนั้นน่นะคือเป็นคนที่กินง่ายยุ่งง่ายแล้วก็เครื่องสำอางเครื่องใช้ส่วนตัวก็คือซื้อในเซเว่นแค่แบบเออบอก,กี้ยากอย่างซึ่งตัวหนูเห็นก็แบบ อย่าไปยัดขนาดนั้นเวลาน้องมาหาหนูก็จะเก็บเสื้อผงเสื้อผ้าที่หนูมีให้อะที่หนูมาก่อนหนูก็จะแบบเออเจ้าน้องเจ้านายหนูให้ด้วยแล้วหนูก็จะให้น้องแบ่งให้น้องเวลาแบบเออมาอย่างแบบนี้คือแบบเห็นน้องเก็บเงินมาแบบปีกกว่าแบบเฮ้ยแบบได้รถไถแล้วก็ได้อีอย่างแบบสุดยอดเลยเห็นมือนีกับน้องแบบเติบโตได้แล้วก็แบบ ไปไหนมาไหนคนเดียวใดอย่างใดหนูก็ดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากๆเลยคนที่หางานไหนฮีโวแต่งคี่คนนี้บ่คนงานนี่าผู้เหรคนนี้ทีหางานไหนมากกวาการก่อกันสู้สู้นะเอาเป็นอย่างดเยเนาะเป็นน้องล้านจ้างที่ไดครับฟังชีวิตจริงของน้องนุ่นหรือว่าสาวนุ่นนั่นเองทุกคนที่เพื่อนไดทายทอดรลอว่าเพื่อนใจมาเล่าชีวิตจริงของ เพื่นให้เราได้ฟังอยู่ในคลิปวิดีโอเนาะบ้ลุยหน้าฟังไปแล้วก็ป้าซึ้งแทนน้องจานั้นน้ำตาจะซึมมดเลยทุกคนที่น้องได้เล่าถึงานชีวิตก่อนจะเข้าไปเรียกอยู่ในฟังไทยพ่อแม่กัจนได้ขายงวเพื่อให้น้องได้เฮ็ดบัตหรือว,ว่าเฮ็ดเอกสารในอย่างที่ว่าถึกต้องเพื่อจะเข้าไปเรียกอยู่ในฟังไทยแล้วก็นนอกจากนั้นน้องเองก็ยังได้ยืม เงินนําพี่น้องแล้วพอเท่าตืมอีกทุกคนเพื่อจะเดินทางเข้าไปเรียกอยู่ไหนฟังไทยมันเป็นเรื่องราวอันใดที่ว่าน่าเศร้านาะแต่ว่ากภูมิใจและก็ดีใจแทนน้องเนาะที่ว่ามีความอดทนสู้ส่วนพยายามจนเท็ดให้มีชีวิตท,ที่ดีขึ้นเนาะดังที่น้องได้เล่ามาเลยทุกคนน้องเองก็อายุอย่างน้อยๆทุกคนสิเปดปีหนึ่งเนาะแต่ว่ามีความสามารถมีความอดทนตั้งใจเรียกจนว่าเก็บเงินเก็บคำส่งให้พ่อแม่ซื้อรถไถยมาครับไซ ครอบครัวอยู่ในฟังลาพี่น้องทุกคนแต่ว่าความบางของน้องต่อไปก็อยากจะได้เงินได้ศาทุกคนก็นขอให้น้องประสบความสําเร็จและก็ตั้งใจเก็บเงินเก็บคําเด้อเนาะซึ่งน้องเองก็ซื้อน้องนุ่นทุกคนแต่ว่าบานเกินมานอนของน้องนุ่นเองก็ยุทางแขงสวรสดเขิดนาอและก็น้องก็นในดิจิตอพวกรัสหาคนลาวที่เฮ็ดเวียกอยู่ไหนฟังไทยก็จิงในตัง้งใจเข้าเวีียอยู่ไหนฟังไทยเนาะก็เป็ียนเวลา ปีปาเลยทุกคนที่ว่านอ้นองเฮดเวียกอยู่ไหนฟังไทยทั้งหมดน,นี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ยินดีแล้วก็ดีใจแทนน้องเนาะที่ว่าน้องมีชีวิตท,ที่ดีในมือนีกับย้อนเมืองไทยนั่นเองทุกคนมันก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะถ้าพ,พี่น้องๆเอฟซีท่านใดให้มีความพิดเหศษใดๆที่ว่าแต่ตาจากเบ้าลุยว่าไปคอมเมนต์เพิ่มเติมโอ้ลมกับเบาลุยไดเนาะแล้วก็เบ้าลุย,ลลยเองก็ต้องขอขอบพระคใจพี่น้องอที่เข้ามาชมคลิปของเบ้าลุยนํำเนาะ สำหรัมวันนี้บอลลยกะบจะขออำลาพระจ่ากห้เพียง์สันนี้เด้อเนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวขาว่าสบายดีบ๊ายบาย